กราบเรียนประธานวุฒิสภาที่เคารพ กระผมพลเอกยอดยุทธบุญญาธิการในฐานะประธานคณะกรรมาธิการสามัญเพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติความประพฤติและพฤติกรรมทางจริยธรรมของบุคคล ผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ขอกราบเรียนต่อที่ประชุมให้ทราบว่า ตามที่ที่ประชุมวุฒิสภาครั้งที่ห้า วันอังคารที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มีมติตั้งกรรมาธิการสามัญขึ้นคณะหนึ่ง เพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติความประพฤติ และพฤติกรรมทางจริยธรรมของพลตำรวจโทธิติแสงสว่าง ผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่ง กรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ โดยมีกำหนดเวลาปฏิบัติงานภายใน หกสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่วุฒิสภามีมติตั้งกรรมาธิการสามัญ ซึ่งครบกำหนดในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น บัดนี้คณะกรรมาธิการสามัญได้ดำเนินการตรวจสอบประวัติ ความประพฤติและพฤติกรรมทางจริยธรรมของพลตำรวจโทธิติแสงสว่าง ผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่ง กรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งคณะกรรมาธิการสามัญมีการประชุมจำนวนห้าครั้ง โดยขอรายงานการดำเนินการของคณะกรรมาธิการสามัญดังนี้ หนึ่ง คณะกรรมาธิการสามัญได้มีการประชุมครั้งที่หนึ่งเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบหก ธันวาคม โดยที่ประชุมได้พิจารณากำหนดแนวทางในการดำเนินการตรวจสอบประวัติความประพฤติและพฤติกรรมทางจริยธรรมของพลตำรวจโทธิติแสงสว่างผู้ได้รับการเสนอชื่อดังนี้ ก ตรวจสอบประวัติความประพฤติและพฤติการไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจำนวน สิบเก้า หน่วยงานรายละเอียดตามรายงานของคณะกรรมาธิการสามัญหน้าสาม ขอไข่การตรวจสอบประวัติความประพฤติและพฤติกรรมทางจริยธรรมไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งเป็นหน่วยงานต้นสังกัดของบุคคลผู้ได้รับการเสนอชื่อ ขอควาย การตรวจสอบพฤติกรรมทางจริยธรรมไปยังผู้บังคับบัญชาผู้ร่วมงานและผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งในอดีตและปัจจุบันของบุคคลผู้ได้รับการเสนอชื่อจำนวน สิบสอง คน โดยนำมาตรฐานทางจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ และผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระรวมทั้งผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินและหัวหน้าหน่วยงานธุรการของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาเป็นหัวข้อ ในการจัดทำเป็นรายการสอบถามพฤติกรรมทางจริยธรรมของผู้ได้รับการเสนอชื่อ งองูการตรวจสอบจากพลตำรวจโทธิติแสงสว่างผู้ได้รับการเสนอชื่อจอจาน การตรวจสอบโดยการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ โดยขอความร่วมมือไปยังสมาชิกวุฒิสภา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรส่วนราชการ สถาบัน อุดมศึกษาของรัฐและสื่อมวลชนแขนงต่างๆ เพื่อขอให้ช่วยประชาสัมพันธ์การตรวจสอบ ให้ประชาชนรับทราบและหากผู้ใดมีข้อมูลข้อเท็จจริง หรือข้อคิดเห็นเกี่ยวกับผู้ได้รับการเสนอชื่อ ขอให้ส่งข้อมูลมายังคณะกรรมาธิการสามัญหรือที่ตู้ปนสี่ห้ารัฐสภากรุงเทพรวมทั้งเปิดรับแจ้งข้อมูลทางเว็บไซต์ของวุฒิสภา โดยกำหนดให้ส่งข้อมูลกลับมายังคณะกรรมาธิการสามัญภายในวันศุกร์ที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อ สอง คณะกรรมาธิการสามัญได้มีการประชุมครั้งที่สองเมื่อวันจันทร์ที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยที่ประชุมได้เชิญเลขาธิการวุฒิสภา ในฐานะเลขานุการคณะกรรมการสรรหากรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ มาให้ข้อมูลข้อเท็จจริงเกี่ยวกับกระบวนการสรรหาบุคคล ผู้สมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นกรรมการป้องกัน และปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ข้อ สาม คณะกรรมาธิการสามัญได้มีการประชุมครั้งที่สามเมื่อวันจันทร์ที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยที่ประชุมได้พิจารณาผลการตรวจประวัติความประพฤติและพฤติกรรมทางจริยธรรมของพลตำรวจโทธิติแสงสว่าง ผู้ได้รับการเสนอชื่อ ที่ได้รับจากหน่วยงานและบุคคลที่เกี่ยวข้อง ข้อ สี่ คณะกรรมาธิการสามัญ ได้มีการประชุมครั้งที่สี่เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยที่ประชุมได้เชิญพลตำรวจโทธิติแสงสว่าง ผู้ได้รับการเสนอชื่อมาให้ข้อมูลข้อเท็จจริงและตอบข้อซักถามบางประการกับคณะกรรมาธิการสามัญ ข้อ ห้า คณะกรรมาธิการสามัญได้มีการประชุมครั้งที่ห้า เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยที่ประชุมได้พิจารณาร่างรายงาน ของคณะกรรมาธิการสามัญเพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติความประพฤติและพฤติกรรมทางจริยธรรมของบุคคลผู้ได้รับการเสนอชื่อ ให้ดำรงตำแหน่งกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติรวมทั้งพิจารณาร่างการนำเสนอรายงานของคณะกรรมาธิการสามัญในส่วนที่เป็นรายงานลับสำหรับนำเสนอรายงานลับต่อที่ประชุมวุฒิสภา สำหรับรายงานของคณะกรรมาธิการสามัญ ในส่วนที่มิได้เป็นรายงานลับได้จัดส่งให้สมาชิกวุฒิสภาได้พิจารณาล่วงหน้าแล้ว จึงกราบเรียนมาเพื่อกรุณาพิจารณา หากที่ประชุมให้ความเห็นชอบในรายงานส่วนนี้แล้วคณะกรรมาธิการสามัญจะขอนำเสนอรายงานลับของคณะกรรมาธิการสามัญ ซึ่งรายงานลับนี้ได้ระบุข้อมูลข้อเท็จจริงและพยานหลักฐาน ที่ได้จากการตรวจสอบ ซึ่งการนำเสนอรายงานส่วนนี้เป็นรายงานลับต่อที่ประชุมวุฒิสภานั้น คณะกรรมาธิการสามัญจะขอต่อที่ประชุม วุฒิสภา เพื่อให้มีการดำเนินการประชุมลับ ซึ่งเป็นไปตามข้อบังคับการประชุมวุฒิสภาพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อ หนึ่งร้อยสิบสอง วรรคสอง จึงกราบเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาครับ